สวัสดีค่ะ เจอกันในช่องลุงเดียค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เรียบร้อยแล้ว <laughs> โทรศัพท์ป้านาง โทรศัพท์ป้านางเพเหรอ เพพัง ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันเนี้ย นะคะ หมอกน้ำค้าง หมอกลงจัดเลยค่ะ อากาศเย็นดี นี่นะคะ สวยงาม สวยงาม สวยงามมาก ถ่ายก่อน เดี๋ยวก็ถ่ายไอ้หมู ใช้โทรศัพท์ เฮ้ย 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 ไปไสนั่น บักรอด <laughs> ดู ไปละ เฮ้ย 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 บุญรอดมา มา มา เหมือนจะรู้ตัวว่าตอนเช้าเราจะจับไว้ ให้อยู่ก่อน ไม่งั้นจะเวลาปล่อยไอ้หมูดุกดิก เอาไปเข้าห้องน้ำเนี่ย เวลาปล่อยเนี่ย ก็คือจะไล่ฟัดกันน่ะ ไอ้หมูจะไม่อันเข้าห้องน้ำ มัวแต่เล่นกัน แล้วเราก็ทำธุระไม่เสร็จสักทีนะคะ ดูค่ะ อีหล่ามาฮอด ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ถึงก่อนแจ้งอยู่แล้ว เหนื่อยกับการเดินทางก็พักผ่อนค่ะ นอนล่ะ ป้าวันยังไม่ตื่นนะ เมื่อคืนป้าวันเปิดคอนเสิร์ต ไปไกลเลย สวยนี่ ยิ่งแดดส่องเริ่มสวย ยิ่งสวยมาก มากๆ เลย คือยืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าบรรยากาศของแท้ของจริงอะ สวยแค่ไหน ดูเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อค่ะ ก็จะมีเสียงตามสายตอนเช้าๆ ระวังด้วย ระวังลิขสิทธิ์ <laughs> เสียงตามสายเราก็เพลินกับธรรมชาติตรงเนี้ย แต่ลืมไปว่าเสียงตามสายที่เขาเปิดของแต่ละหมู่บ้าน บ้านหนองคูก็พอบ้านหนองคู บ้านลิงไอก็พอบ้านลิงไอเนี่ย ห้องขาดก็บ้านนั้น เนี่ยค่ะ สามบ้านเนี่ย มันเปิดใส่กันค่ะ อย่างคักเลย ก็มื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นก็มีงาน มื้ออื่นทีมงานของบอสโจก็จะเดินทางมาเนาะ เดินทางมาก็จะมีมารีวิวสีเบเยอร์ รีวิวสินค้าที่นี่ค่ะ รีวิวสินค้าที่บ้านอีหล่าค่ะ รีวิวกับอีหล่าเนี่ยแหละค่ะ รีวิวสินค้าให้สีเบเยอร์นะคะ เนี่ยค่ะ มื้ออื่นค่ะ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคม ดูเพลงดิ เพลงเข้าขนาดเนี้ย เว้าห้ามหยุดได้ เพราะว่าเพลงเสียงดังคัก เพิ่นเปิด แฮ่งสายแฮ่งเสียงดังคักจั่งซี้นะ ถ้าเป็นข่าวเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรเนี่ย ถ้าเป็นเสียงข่าวเสียงรายงานอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ตามอะไรนะ ตามเครื่องขยายเสียง เครื่องกระจายเสียง หอกระจายข่าว <laughs> หอกระจายข่าวค่ะ สวยมากค่ะ สวย เก็บภาพนี้ไว้ เอาเป็นหน้าปก เดี๋ยวขึ้นหน้าปกก่อนนะคะ พูดเว้าบ่ต้องหยุด เว้าหยุดเรียบร้อย เกมแท้ เพลงเสียงดังมากนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศตอนเช้าๆ ดูกันค่ะ ลูกสาวดีดี เมื่อคืนนี้เอานอนอยู่กับในซุ้มป้านางนี่ค่ะ เอาเพิ่นใส่ตะกร้าแล้วมานอน เอาวางไว้ข้างๆ นอนด้านข้างนะคะ ก็คือมีวางไว้หม่องที่พัก <laughs> พักตรงที่มันเป็นที่วางกาแฟ วางน้ำดื่ม วางเครื่องดื่มนะคะ ด้านข้างของซุ้มมันจะยื่นออกไปใช่ไหม ซุ้มที่ป้านางนอนจะมียื่นออกไปด้านข้างจั่งซี้นะ เอาเพิ่นใส่ตะกร้าแล้วค่ะ ก็ใช้ผ้าคลุมนะคะ ใช้ผ้าคลุม เอาไว้ข้างๆ เราดีกว่า ก็คือให้ห่างจากเพื่อนๆ ห่างจากน้องๆ เขานะคะ คือไม่ให้อยู่ใกล้กับน้องเขา เพราะว่ากลัวติดกันนะคะ คุณหมอบอก ก็ให้ คือเขาป่วยไง ให้เขารักษา เดี๋ยวจะไปติดกันจั่งซี้นะ ก็เลยให้เพิ่น เอาเพิ่นมานอนใส่ เอาเพิ่นใส่ตะกร้าแล้วมานอนข้างๆ นำนะคะ เพื่อความปลอดภัยนำ ให้เฮาก็ได้ยินเสียงเพิ่นนำนะคะ ว่า เออ เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ ก็ได้ยินเสียงนานๆ นานๆ ก็มีเสียงไอ เสียงไอ ก็ยัง คือมันยังไม่หาย 100% ไงคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ต้องรักษากันไป ดูๆ กันไปตามนั้นนะคะ ตามอาการ ก็ให้เขาอยู่ใกล้ก็ คือเราก็จะได้เปิดดู เปิดเบิ่ง เช็คเบิ่งน้องตลอดนะคะ นี่โทรศัพท์ป้านางก็คือสิต้องไปร้านอีกแล้วค่ะ ไปให้เขาเช็คอีกละ ไวรัส อันตรายค่ะ ไวรัสเนี่ย ไวรัส มีปัญหาแล้ว มีปัญหาอีกแล้ว เสีย โอ้ย ตาหน่าย มีปัญหาอีกละ นี่ค่ะ ยิ่งสาย ยิ่งมองเห็นสวยมากนะคะ สวยมาก บรรยากาศ เอาโทรศัพท์ตัวเองมากำลังจะถ่าย โอ้โห เรียบร้อยเลย ก็เลยไม่ได้ แล้วก็เอาเครื่องของลุงเดียเนี่ยแหละค่ะมาถ่าย เก็บภาพนี้ไว้สวยๆ สวยมาก น้องอุ๋งอิ๋งเดินทางกลับฮอดบ้าน เอฟซี พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนก็สบายอกสบายใจ น้องเดินทางถึงบ้านปลอดภัยแล้ว คนเก่ง คนเก่งไปสู้เวียกสู้งานเนาะ กลับมาเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็มาเรื่อยๆ ค่ะ บ่ได้ฟ้าวจั่งซี้นะ สวยมาก สวยมาก บักหลอดกลับมาอีกแล้ว เบิ่งบักหลอดกลับมาอีกแล้ว หลอดกลับมาอีกแล้ว เห็นบ่ นั่น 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 เห็นไหมเนี่ย ไล่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเรียกลุงเดียมาจัดการ กลัวอันตรงอันตรายเลย เดี๋ยว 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 รถยนต์ก็ยังสิแล่นใส่เนี่ย บอกวิธีเนี่ยค่ะ เอฟซี บอกวิธีเนี่ย หมาแล่นใส่รถเนี่ย หัดบ่ดี แล่นใส่รถ ไคแน่ล่ะค่ะ ดีขึ้นเยอะละ ดีขึ้นเยอะก็คือเสียงตามสายค่อยแผ่วลงหน่อย สวยมาก เห็นหมอกปะคะ หมอกลงในอันใบเขานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย เก็บภาพสวยๆมาฝาก ไลค์กดแชร์ช่องป้านางด้วยนะคะ <laughs> เว้าผิดอีกละ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงเดียค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เข้าไปติดตามเฟซบุ๊กของป้านางด้วยนะคะ ธรรมดาโลกไม่จำของลุงเดียค่ะ เฟซบุ๊กป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้ก็เฟซบุ๊กของป้านางค่ะ เข้าไปติดตามได้เด้อ โทรศัพท์เพ เบิ่งของลุงเดียก่อนก็ได้ แล้วแต่คือ แต่เห็นขึ้นก็ย้อนเบิ่ง เบิ่งคลิปย้อนหลังให้ป้านางนำก็ได้เด้อ เป็นภาพที่น้องอุ๋งอิ๋งถึงบ้านก็ลงคลิปให้ FC ได้ดูค่ะ ลงคลิปให้ดูตอนเช้าๆค่ะ โอ้ย สวยมาก บรรยากาศ โอ้ย แสงมันส่องไง สวยมากๆเลย โอ้ เก็บภาพมาฝาก คนในเมือง เก็บภาพมาฝากคนคิดถึงบ้าน ให้หลายๆคนคิดถึงบ้านมากขึ้น เดี๋ยวไปเตรียมตัวเอาไอ้หมูไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ สวยมากเลย เนี่ย ความสุข ตื่นขึ้นมาเราก็เจอละ เจอกับธรรมชาติ บ่ต้องนั่งรถออกไปเที่ยวไกลๆ ไปหาธรรมชาติไกลๆค่ะ ย่างก้าวออกมาก็เห็นแล้วค่ะ ธรรมชาตินะคะ สวยมากๆเลย กำลังใจให้ทุกคนนะคะ กำลังใจให้ทุกท่าน นี่ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเดินทางมาถึงแล้วค่ะ ปลอดภัยแล้ว น้องพักผ่อนค่ะ เดินทางถึงบ้าน คนเก่งไปสู้เวียกสู้งานมา สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เนี่ย ต้องจับไอ้รอดไปเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยเอาไอ้หมูออกมา กะซั้นแล่นหยอกกันบ่เป็นอันเข้าห้องน้ำค่ะ จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้ ของเด็กน้อยเว้ายาก นี่ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า